สำบายดีพี่น้องป้องไปเอ้ยไอใจยิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เปิดโหคลิปจอดำพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าเอาหั่งต่อลงมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ไปขำไปมืดจังหน่อยไปเอามองเก้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ไม่ห้อยไว้หั่นแหละเนาะตอนนี้ก็อ่า
มันไปชื่อกัน
ไอ้โป่งหรือว่าทีมงานก็กำลังเอ็ดสนวน
มีอยู่เฮือนก็มีอยู่หันมีของมี
บอกว่าของค่อยมันนั่นใกล้นะนะ
เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตะลุยละพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีอัดต่อ
มี มีอัน มียี่พาดิซะ
มันไปชื่อไอ้
แล้วก็ เก็บรังต่อไปเลี้ยงแล้วก็เอาหั่งต่อ
แบนนะนะ เฮ็ดบ่ได้เลย
ขึ้นค้อนพี่น้องเอ้ยเอาหั่นต่อหั่งต่อที่เฮาไอ้อัดมาได้ละไปขึ้นค้อนแล้วก็ อ่าทำการ เหลงเนาะพี่น้องเนาะเหลงเหลงนั้นก็มีได้มีเพิ่นเลยดอกพี่น้องเอ้ยคันมีซีนมีไข่ก็เอาไปห้อยไว้ตอนนี้เพิ่นพร้อมที่ละอัดแล้วพี่น้องนี่ อ่าไอ้โป่งเพิ่นก็ทำการอมสนวนน้อยนึงเพิ่นเว้าวีซ่าเพิ่นนะนะ <laughs> เนาะพี่น้องแล้วก็ทำการตัดนะฮะพี่น้องตัดตัดกิ่ง
โอ้ยบางขนาดเลย
คือได้ห้อยไว้เนาะมาเอาชุดก้อนแล้วห้างแตะนะพี่น้องเป็นห้างเก่าห้างเดิมนั่นแหละแต่ก็ เพิ่นผิดห้างผิดคนเพิ่นแล้วก็เลยทำการมาอัดแล้วก็สวมถุงอย่างไวเนาะพี่น้องเนาะสวมถุงอย่างรวดเร็วทันใจนะพี่น้องถ้ามีสัน
อันนั้นคือได้ไหมพี่
เออเลยลอยไส้มีได้ได้พี่น้องเอ็ดกับห้างต่อเนาะมีแมนห้างหมดสมเนาะพี่น้องเนาะ
เออได้
จะหั่นกะทำการตัด
เอาฝากมัด
เนาะตัดเรียบร้อยแล้วก็
ที่ดึงขึ้นห้อง
ทำการ มัดปะถุงเรียบร้อยเพื่อที่ละกัน
กันไดไปส่งแล้วบัดนี้พากัน
มีเฮอแม้ต่อนั้นออกมาทางนอกใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขั้นแม้ต่อออกมาทางนอกได้ก็แสดงว่าได้ทิมถุงแลนนะนะ
มันไปมัดหูปูมือมันเสื้อนั่นแหละ ลูกผักอยู่บกทุก
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อันนี้ก็คือเทคนิควิธีการเนาะอ่าทำนำถุงใสมาแล้วก็สวมให้เรียบร้อยแล้วก็มัดปาดทีนี้ไปพี่น้องตะลุยละพาพี่น้องไปเอา
มันแล้วแต่ไอ้โป่งแหล้ว มันสิบอก
มันไม่เอาไปมาเนี่ย
ห้างต่อที่อัดมาได้หรือว่าเก็บมาได้นั้น อ่าไปหึ้นค้อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือไม้ค้อนเด้อที่เพิ่นยังให้เบิ่งเมื่อกี้นี้เนาะ
เออห้างไม้เพิ่นว่า เพิ่นมีห้าง เพิ่นมีอันนั้นอยู่แล้วเสา เยอะแยะมากมายเพิ่นว่า
อ่าไม้คอนไม้คอนค้อนหั่งต่อพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านตะลุยเนาะ ปะพี่น้องมืดๆในเด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าถ่ายทำอ่าตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะกะหลังจุดหลังหลังตอนกะต้องได้
เนี่ยนี้เลยนี่เนาะ
มา
ปิดไฟอันนี้คือเป็นค้อนเก่าตั้งแต่
มันไปมันมันมันขึ้นมาวัดได้
เออมัน
ปี
เออ
ไปเรื่อยๆกับยามัน
กายเนาะพี่น้องเนาะห้างนี้คัน
นี่ละนี่ละ
คะแนนเฮาเมียน
ผู้เลอ
นี่ละนี่ละ
อ่า เบิ่งเนาะเบิ่ง
มัดขึ้นมาเด็
อ่าตะดุยเนาะ
มัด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 กายออกมาค้อนเนาะพี่มันจึงมีได้เอ็ดห้างไปตัดอันอันนั้น
เอ็ดคลิปลงแล้วเห็นค้อนตัวนี้อยู่ประจำพอละอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งประจำว่าไอ้ไอ้ห้างเหลือมใหญ่แล้วนะประมาณนี้หลังจากเฮาเก็บมาเลี้ยงได้จักมือจักมือเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเอาเอาด้อยลงไปได้ปะปุ้ง
ก็ละอัปเดตให้พี่น้องปอง
เดี๋ยวมันจะซากกันได้
บ่ห้างห้างมันอยู่แบบนี้ได้ทานมันจังสิบ่เอียงเด้
ปายหรือว่าเอฟซี ได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวมันบีบคอทางนี้เลยอาจารย์ยุทธเลย
ตอนนี้ก็ ไอ้โป่งเพิ่นกำลังวัดว่าเฮาเอาไว้ท้าเลยเนาะพี่น้อง
อันใด น้ำนี่
เออ
สำคัญนัก
เออ
นี่
นะครับเนาะพี่น้องเวลาเอา
นั่นนะพี่คืออยู่บนนี้
เออเออเออ
ต่อไว้
ชนวนมัน
คือคือ
ทาน
เลยชนวน
หรือว่าหัวหัวหัว
บ่มีปัญหา
มัดไหม
ทานนั่นล่ะ
นั่นนอน
ถุงเขาได้สะ
ต้อง
เอ้ยยังแกเหรอ
อ่า
เพิ่นยังละแก้เพิ่นนะ
เพิ่นเลยว่าเพิ่นว่าว่าตรงตรงตรงลงตรงลงดิน อ่า
ไทย
เออ
คือคือทานของห้างต่อ
ลอยน้ำเป็นพออยู่ได้เฮ้ย
จะต้องอ่าเสมอเอ่อเสมอดินหรือว่า
สาวหาตะฟัง
มีเหือเอียงว่าไงก็มีเหือทานเอียงพี่น้อง
เออเออเออ
ได้คือเก่าเลย
คันทานเอียง ต่อละสาในการ
นี่
อ่าเอ็ดหั่งเอ็ดเพื่อจังหวะในนั้น
มันโสดนั่นนี่นี่ มันมามัดทีนี้นะ
เขาเจ้าได้กัดใหม่
นี่เอาขึ้นถึงเอาขึ้นถึง
เขาเจ้าได้กัดหั่งใหม่แล้วก็
มันละฮักเฮ้ยตัวนี้โลดตัวนี้
อ่าทำการ
บ่บ่บ่เดี๋ยวจึงเอาไปไหม
ก่อไอ้ ก่อทานใหม่เนาะตามที่เคยเอ็ดมานะเคยเห็นมาคือทานเอียงปุ๊บนี่เขาละตัดเขาละกัดแล้วก็
นี่นะนี่ มันจะมันหักมัด
ทำการ เอ็ด
อ๋อ
คอนมัน
ไอ้บอเอ็ดหรือไม่ให้มัน
มันมันรัดคอนมัน
เออมัน
ตรงแล้วก็
เมื่อกี้
รัดคอนมันนะยันมันหัก
จังยัดลูกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเทคนิคต้องต้องเฮอทานนั้นตรงเสมอดินและก็
เออเกี่ยวรถ เกี่ยวรถแล้วก็มัด
เกี่ยวกับเกี่ยวเลย
หันปะหูไปในทิศทางที่
เกี่ยวแล้วก็ไอ้ลงมา
เออ
เขาเคย
หลุมตัวหนึ่ง
มีเถิง
หัน
มีเถิงได้ไหม
เขาหันไปทิศทางเลยเฮาเอาหั่งต่อมาไว้เฮาก็ต้อง หันไปทิศทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เอารอบเดียวก็ได้กัน
พี่พี่อ้อมอ้อมอ้อมไม้เลยพี่อ้อมไม้เลย
เบิ่งเบิ่งแม่ต่อหลุมออกมาเนาะพี่น้องเนาะ
เออมาทางนั้นก็ได้อยู่ดอก
คันมีสันเขาละมีจื้อ
โหลดมันละแน่นเลยเออ
อ่าแม่ต่อละมีจื้อแต่ก็ตอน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 ที่เอามานั้นหรือว่าตอนที่เขาบินเนาะเขาก็ละปล่อยหรือว่าอ่าปล่อยเหนียวบานตัวด้วยละปล่อยเหนียวแต่
พี่บิ๊กเข้ามาจากไหน
รู้นะอาจารย์บิ๊กมัดก้อนดีนะ
ภาษามัน ฟีโรโมนประมาณนี้เนาะ <laughs> หรือว่าฮอร์โมนเลยตั้ง
เอาใส่บ่
ทางหลุมอีก
สักอย่างเนาะตอนนี้ก็มัดเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่น้อง เรียบร้อยว่าสันก็มัดอีกขยันหนึ่งก็คือมัดทั้งหลุมแล้วก็
ไม่เป็นเต
แล้วเนาะพี่น้องอันนี้คือวิธีการเด้อพี่น้องเด้อทานของเขาต้อง
อืม
ตั้งเสมอลงดินเนาะ
พระมารดาพระบิดาเลย
ไป
ละเอียงไป
ไปอยู่น้ำดุยลายเมื่อละเป็นแล้วนะ
ทางข้างทางซ้ายทางขวามีใด
อืม
ก็ได้อยู่แต่ว่าห้างต่อหันนานใหญ่เพราะเขาต้องมากัดใหม่แล้วก็
โอ้ย เนาะ
เอ็ดใหม่อันนี้คือเทคนิคเนาะพี่น้องเนาะเทคนิคการไว้ห้างต่อเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเอารังต่อขึ้นคอนนะพี่น้องปองป่ายเนาะ
บัวทองคำ
นี่พี่ใหญ่เพิ่นก็มาหมุนอีกรอบนึงก็โอเคเพิ่นว่าเนาะจับเบิ่งคอนแล้วก็ไม้ก็มีถือว่าไม้ดอกเด้ไม้ปีกายเนื่องจากว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กเนาะพี่น้องไม้ขี้เหล็กนี่ละทนทาน
โอเคเลยบาทนี้ นะไม่มีปัญหา อืม เอ้ไอ้โป่งไอ้โป่งเรายังไรจัดการหรอก
พอสมมาพาควรอยู่ได้สองปีนี้ยังใส่คอนเก่าได้
เขาบอกโป โอเคได้
จะหันพี่ใหญ่เพิ่นก็ทำการซับคอนใหม่
ว่าไปพูดละแม่
เอเอากระบอกเที่ยง
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
ใครรถลงไปจะลุย
อ่า ไอ้ดุยยูเซอร์ก็ทำการถ่ายทำเนาะพี่ใหญ่เพิ่นว่าต้องซักลงไปในน้ำให้ลึกๆเพื่อว่าไม่ให้อ่าเอ่อเพื่อว่ามีเหืออันมดเนาะ
โฮมโหเพราะว่า มาตึกป่าวานนี่อาจารย์
โอ้กลางนี่แค่มันพี่
พี่น้องเนาะ อ่ามีเหือมดหึ่นหั่งเนาะสำคัญอย่างหนึ่งก็
กูไม่พี่ปฏิอ้อไม่นอก
ดาวเต็มฟ้าเลยล่ะ
คือมดได้พี่น้องเอ้ย
นี่
อ่าปกติแล้วขั้นไม่ได้สระน้ำเด้เอาไป
เย็นนี่สบายนี่ เฮ้ยอาจารย์บิ๊ก
เอาข้ามทางหน้าบ่พี่
ปักไว้นำ ดินปกติได้บ่ได้คือกันครับแต่ว่า
เบิ่งก็ได้
ก็ต้องใช้เทคนิคก็คือ ใช้น้ำมันดำ
เอาโลดไป เอาโลดไปให้เพื่อนมา
ใช้น้ำมันดำไอ้
อีนั้นนะออมเลยกระสาน้อยแล้วเนาะ
ชุบเสื้อผ้าแล้วก็เอามามัดเสื่อนเสา
โยสามสิบ
โอ้
มีเหือมดไต่หึนอัน
กว่าหั่งเนาะ
ทีมฟัง
นี้ก็ได้คือกันพี่น้อง
ผู้ เพื่อนเฮาอีกก็มีปีนั้น
แต่ว่าเพิ่นมีเพิ่นมีหนองสระเนาะอ่าเพิ่นมีหนองสระก็คือเอาเอาไปลงไปในในในหนองสระในแคมสระหั่นแหละ
ลวด
พอได้กินมันกันอยู่เนาะ
ดีที่สุดง่ายสุดเว้าง่ายก็ดีเนาะพี่น้อง
พอได้ใส่ห่อข้าว
การละป้องกันป้องกันตัวนี้ก็คือป้องกันไอ้อะมด
เออ
ฮะ
มีเหือมดหึนห่างต่อเฮาก็ละใหญ่และก็สมบูรณ์เร็วเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการ
ยัง
อ่าง่ายๆเนาะพี่น้องแต่ก็
โทรหาเลยแล้ว
เอ่อมาเว้าปั่นพี่น้องปองฝ่ายฟังเพราะว่าพี่น้องลางคนก็อ่านแล้วมีหูจักว่าเอ๊ะเผลอต้องเอาไปเซอร์ไว้ในน้ำเนาะเอ๊ะเผลอต้องเอาน้ำมันดำมาเคียนนี่ก็คือเทคนิค
ถ้าต้นตัวเทงเลย
หลังจากนั้นก็ทำการ
ถ้าตัวลุ่มผัดบ้านไม่ง่ายไปจะโอบใส่กับตัวน้อยเบิ่งได้นี่เนาะ
เอ่อเร่งได้พี่น้อง เร่งว่า
เออก็มัดหลุมผิดแล้ว
อ่า ทานเพิ่นละไปทางเลอ
แต่มัดขาขาห่างต่อนะมัน
หูเพิ่นละไปทางเลอเนาะพี่น้อง
มันยำมาขึ้นมาพี่เนาะ
จะอยู่แบบนี้
อันนี้คือเทคนิคนี่ตอนนี้ก็กำลังรูด
เอาไอ้โป้งมัด
รูดออกมาเพื่อที่จะทำการมัดและก็เล็งว่าเออตัวตัวนี้ห้างนี้เนาะทานอยู่ประมาณนี้
เออรูดออกไปเลยละมันเป็นเพื่อดอก
อันนี้บอล
สนวน
เออ
นี่
ไปทางนี้
เออนี่ละนี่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 ละนี่
นี่ประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
จะหั่นเพิ่นก็เอาลงไปวัดเนาะพี่น้อง
ถนนมันอยู่หลุมนี่เนาะ
กระนนมันอยู่ก้นพอมันอัดก้นเดี๋ยวซะ
วัดเบิ่งว่าโอเคเนาะวัดมัดฐานี้
เออนี่ละนี่
เกยก็มาเอาแนบ
อ่า
ใกล้ใส่กับตา
แนบ
ได้การบ่
แล้วได้บ่
แนบข้างนี่ก็ได้นี่เออ
เนาะ แล้วมันละ
นั่นละ
ตรงบ่ทานมันละตรง
ไว้ให้มันใหญ่จังหน่อยจังงั้น
อ่าเสมอดินบ่พอได้ทีแล้วก็โอเคเนาะก็ทำการมัด
ทำการ เอาไอ้
นี่ง่ายๆพี่น้องเอ้ยวิธีเอาหั่งต่อไว้เนาะสำหรับพี่น้องผู้
ป้ามัน อันให้อันผู้เล็กเพิ่นนั้นออกมาในเด้อพอดีอัดออกกำลังแล้ว
ที่เป็นเซียนหั่งต่อเพิ่นก็ละรู้ดีเพราะว่าแถวบ้านตะดุยนครพนมหลายเนาะ
อยู่ท่าท่าอยู่ยุดเลยนี่
อ่าเซียนเก็บรังต่อเพื่อจะนำมาเลี้ยงแล้วก็เป็นเป็นอาชีพเสริมได้นะพี่น้องเอ้ย
อีกจะน้อยก็ได้ผู้ปั๊มมัน ที่ห้านาทีก็ได้ไม่ต้องเฝ้าดอก
อ่าสำหรับเพิ่นได้หั่งต่อหลายๆนะแต่ว่าทีมงานของไอ้ดูยูเซอร์หรือว่า
โอเคนะ
ยูเซอร์ Studio นี่
นั่นละมัดตัวนั้นอีกนะก็เรียบร้อยแล้วปะ
แค่ได้เก็บมาไว้อยู่ไว้กินเนาะพี่น้องเนาะฮอดยามบุญห่อข้าวก็พากันอ่าจูดเสื้อห่อข้าวก็แค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ
มันกันเลย
จะหั่นเนาะหลังจากมัดเพิ่นเรียบร้อยแล้วโอ้โอ้เพิ่นนำมาเสริมอีกเส้นหนึ่งเนาะพี่ใหญ่เพิ่นว่ามีไทยไทยเพิ่นว่ามัดเส้นเดียวเฮาเกิดมันขีดเด้จ้ะเสียดายของเพิ่นว่าเนาะอย่ามัน
อ่ามันก็มันใจอยู่มันดิบ
ค่าให้กระดิบกับใครอยู่เนาะ
ตกน้ำสาว่าซั่น <laughs> ก็เลยทำการมามัดเสริมอีก
ไม่ใช่เอาบอก เออมัน
ห้างหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยบ่แม่น
มือมันสนุกแล้วเอา
เอาคอนมาใส่อีกเนาะ
<laughs> อีกเส้นหนึ่งเนาะ
ตะโข
อ่ามัดให้แน่นมัดให้แน่นหนาถาวรเพิ่นว่าเนาะประมาณนี้
แต่ในข้างด้วยนะหุ้มเลยนะว่าโตอัดมา
หุ้มหุ้มอันนั้นเลยได้หุ้มตะขอเลยได้
จะหั่นกะอ่า ทำการแก้ปะถุง
เอ๊ะ
ห้างนี้กะ
เออนั่นละ
รู้สึกว่าแม้เพ้นละสงบเนาะพี่น้องเนาะ
มวยได้
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
กะทำการแก้ปะถุงกะตะดุยกะละพาพี่น้องเบิ่งว่าวิธีการแก้ปะถุงเนาะ
อืมนั่นละ
อ่าต้องแกะแกะแล้วก็ใจเย็นๆมือนิ่งๆนะฮะพี่น้องนะ
ที่มันจะมาส่งรอบมันยังแก้ยากลืมเลยจะมาส่งรอบ
บ่ต้องกลัว ถ้าเขาไม่ออกมาจากรังเราก็อย่าไปกลัวเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาออกจากรังเราจงวิ่งให้ไว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนี่ยตอนนี้ทันผีเพิ่นก็กำลังดึงถุงนี้โอเคถือว่า
โอ้พอดีเลย
เออพอดีโอ้คุ้มเลย
สุดยอดห้างนี้เพิ่นมีตื้นเนาะเพิ่นมีตื้นแล้วก็
ยังไปยังไป
อ่าไม่รังไม่แตกแม้มีออก
มาที่ถือ ถือเอานี่
ก็โอเคก็ทำการ
แล้วพี่พี่พี่ก็ถือเอาเจ้านะ
แกะถุงเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็ละปล่อยสนวนตะดุยก็ละย่างหนีซะก่อนได้พี่น้องเอ๋ยมีได้อยู่น้ำได้ว่าซั่นเถอะจะหันก็มา
แล้วก็ถือเอานี่ มาที่ถุง อันเกี่ยวสองรอบครับ
เออจะหาไม้พายไว้
แกะอีกห้างหนึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้สองห้างนะพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะไอ้
โอ้พี่
คอยๆได้เยอะ
อ่าสองรังนะครับ
มือนี้ถูถุงยังมะถุงนะมะส่งมือนะนะ
คืนนี้ ก็รู้สึกว่าคุ้มคุ้มค่าพอสมควรอยู่แต่ว่า
โบโบ เพิ่นอันนี้พี่เขาเกี่ยวสองรอบไปไปไป
ก็มีได้ถ่ายเทื่อ
เป็นยัก
พี่
เดียวเนาะ
เป็นยัก
บงเลยจีว่าเพิ่นแยกแยกข้างในอีกรอบหนึง
อ่าเว้าไงไม่ได้เอ็ดคลิปเทื่อเดียวนะเอ็ดมือละหั่งนะเว้าไงก็เนี่ย
บอกเขาเกี่ยวสองรอบมันเลย
เนาะพี่น้องเนาะ
มันต้องแยกรอบผู้เดียว
อ่าต่อไปก็ไอ้โป่งมันก็ละทำการแกะแต่ห้างนี้นั้น
คอยลืมคอยละเกียร์สอง ลงไม่ออกมาเลยเด้อ
อันแม่เพิ่นออกมาปั่น
มันเป็นหยัง
ออกเกียร์ถูก
แม่มดส้มอ่าตะดุยก็ขออนุญาตบาดคำเนาะมีได้อยู่เบิ่งจนจบได้แต่ละแลนปลานะพี่น้องเนาะแต่กระท่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่สำหรับคลิปนี้เนาะ กะยาวมาพอสมมาพาควรพี่น้องเอ้ยตะดุยก็ขออนุญาตบาดคำเด้อขออนุญาต
อันนี้ฮะเริ่ม
เด้
จบคลิปลง
เริ่ม
ไม้
สำนี้
ไหล
มันอยู่เด้
ก่อนจบขอให้สยิ่งคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้ง
เริ่มไหลออกมาแล้ว
แต่พอดึงแห้งเลยทางนี้
กินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บไม่ได้ความใครมือมี
เออเออ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันมาเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ๊ายบายครับผมเอาดึงพี่โป้งดึงนะ <laughs> เดี๋ยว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 
ไม่ง่ายเนี่ยพี่
เบิ่งพี่โป่งเพิ่นแกะสะก้อนจึงพากันแลนพี่น้องเอ้ย
ไม่ง่ายนะมาเอาถุงมาวางไว้นะอะไร
<laughs> แลนได้เพราะว่าแม่เพิ่นอ้อเนาะแม่เพิ่นอ้อหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
อันแม่ต้องมาจากถุงแล้ว อยู่ในหันนะตอนที่
ไปเลยเด้อบาทที่นี้เด้อไปเลยเด้อนะลุดและลุดและลุดและอ่าตอนนี้ก็อ่าตะดุยก็เริ่มถอยหลังแล้วนะฮะพี่น้องอ่าบ๊ายบายพี่น้อง
ที่บอกไป
<laughs> ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม